ท่านผู้ชมคะสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะเจ๊ตังจะไปถามปู่ก่อมนะคะ เพราะว่าแฟนคลับหลายๆคนนะคะ ก็บอกว่าให้เจ๊ตังตามปู่ก่อมให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเจ๊ตังก็จะไปถามปู่ก่อมไม่รู้ว่าปู่ก่อมไปตัดยูคาหรือเปล่านะคะ รู้สึกว่าอากาศเหมือนฝนจะตกเนาะอาจจะไม่ได้ไป คิดว่าวันนี้น่าจะไม่ได้ไปนะคะ เดี๋ยวจะไปลองถามปู่ก่อมไปที่บ้านเทวินนะคะ จะถามทั้งปู่ก่อมและเทวินนะคะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะได้โชคลาภตัวไหนเนาะ อันนี้เพราะว่า ปู่ก่อมก็โชคดีมา2 งวดแล้วนะคะ เพราะว่าได้ตัวเลขนำโชคของที่บ้านนะคะ ก็ เป็นความฝันของปู่ก่อมนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามเนาะ ท่านผู้ชมก็บอกว่าไม่ให้ปู่ก่อมเขียนอย่าเขียนใส่ดินนะคะ ก็เดี๋ยวจะบอกให้ปู่ก่อมเขียนใส่กระดาษหรือว่าเขียนใส่ อย่างอื่นที่มันชัดเจนนะคะ วันนี้นะใช่นะคะ จะเอาไอ้รถตอนเดียวไปเนาะ ยังบ่หมดงวดเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยเลขทะเบียน2461เด้อค่ะ
มีสองตัว
2461นะคะอ่ะก็มาเขียนให้เนี่ย บ่ได้ไปตัดยูคาบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปมื้อนี้
ฮะ
อยู่คาบ่ได้ไปฝนตก
เหรอ
ไปเฮ็ดไม้อันให้ปลาลุนไม้หยังบ่ ไม้สำสา
ไม้อะไร ไม้สำสาเฮ็ดจะได
เฮ็ดแผ่นใหญ่ๆมาเฮ็ดโต๊ะ
อ๋อไปตัดไม้สำสามาทำโต๊ะบ่ โอ้ เป็นยังไงแฟนคลับบอกให้ตามปู่ก่อม เป็นจะได้เลข
มาแล้วแต่มันยังบ่
ฝันหรือยัง
ฝันแล้วแต่ยังบ่ครบอยู่
ฝันได้กี่วันแล้ว
อันได้สองมื้อแล้วได้มาตามที่โตนี่แหละ
ฝันได้2 วันแล้วตามที่ตัวบอก ตัวใดเนี่ยข่าวงวดนี่
เข้ามายังบ่กล้าฟันธงเด็ดดอก
ค่ะ
แต่พอคร่าวๆอยู่ เพราะเป็นคนฝันแล้วบ่ค่อยจำนะ เป็นคนฝันนะอยากลืมอยากหยังไป
ค่ะ
ถ้าตัวใดจำได้ก็สิ เก็บไว้อย่างดี
ถ้าตัวใดจำ
เอากระดาษมาลงด้วยสิเขียนให้เบิ่งความฝัน
โอ้นี่
เอาหามากับปากกากับกระดาษมาเขียนมึงเพราะมันเว้าไปโตก็สิบ่เข้าใจเพราะ
กิน
มันสิได้เข้าใจหลายๆคน
จะกินข้าวไปก่อนไหมปู่ก่อน
กินไปเรื่อยๆคุยไปนำก็ได้
ป้าเขียนไปน้ำกินไปน้ำบ่แม่นบ่คือบ่กินให้อิ่มก่อนเหรอ
อ๋อเงียบแต่
เอากินให้อิ่มก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยเดี๋ยวแฟนคลับจะว่าสวนผักข้าวพะน้ำให้ปู่ก่อมนะคะ
เดี๋ยวเราจะเด้อ
ทานข้าวให้อิ่มๆแล้วคุยตัวเลขให้เราฟังแบบสบายใจพี่น้องมันจังโชคดี นะคะเนาะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อ
มากินข้าวนำกันพี่น้องเลยมีก้อยมีไก่ โอ้หลายอย่างเด้อปิ้งไก่
รอยเลือด
สุกก็มี
สุกก็มีค่ะ
มากินปิ้งไก่ทานไก่
ไก่ย่างวิเชียรขาดส้มตำอย่างเดียว
มีก้อยแล้ว
งวดที่แล้วก็ถือว่าปู่ก้อมโชคดีเด้อพี่น้องเด้อนะคะโชคดีมากี่งวดแล้วเนี่ย
สองงวดไล่มาจะหาสามพุ่นละ
สองงวดเนาะติดต่อกันเนาะแต่ว่าก่อนๆนั้นก็เว้นใช่ไหม
ต่อกันเลยใช่ ไม่ได้ซื้อ
อ๋อ ตัวเลขได้แต่ไม่ได้ซื้อ
ไม่ค่อยฝัน
นะคะ อ๋อไม่ค่อยฝัน สำหรับงวดก่อนโน้นนะแฟนคลับบอกว่าอะไรนะเจ๊ตังอย่าเขียนใส่ดินจะให้ปู่กอมเขียนใส่ดินนะคะบอกว่ามันไม่ชัดเจนนะคะ
มัน
บางคนก็บอก
ไปรดน้ำต้นไม้อยู่จะให้เขียนใส่ที่ไหน
<laughs> เนาะมันอยู่ในสวนเนาะ
เราไม่ได้เตรียม
ก็เลยเขียนใส่ดิน
ใช่
แต่เดี๋ยวยังไงวันนี้เจ๊ตังจะให้ปู่กอมเขียนใส่กระดานให้ท่านผู้ชมนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งให้ปู่กอมทานข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเลขล่างที่เลขบนที่ให้มา
เนาะ มันให้ร่วมกันหมด
โอ้ให้รวมกันหมด
ไปจับคู่เอาไปเลือกเอาถึกใจตัวใดก็เลือกเอาแล้วแต่โชคไผอันนั้นก็จับถึก
โอ้ ค่ะ
เลขมันมีตั้ง5
อืม
ตัวทั้งหมดมันมี3 ตัวเด้
อืม
ข้างล่างมี2 ตัวก็สิประมาณ5 ตัว
อืม
งวดก่อน ที่เจ้าไป สัมภาษณ์เฮานั่น เฮาฟันมันเหลือบ่กี่ตัวเหลือแค่4 ตัว แต่ซื้อน่ะถือ บ่ถือจะรักหัวคันโตไปตัดเอานะ
คัดออกมาแล้วมันบ่ตอนนั้น
งวดก่อนเฮาบอกว่าเด็ดหยังเล็กเด็ดเลขขี้
เออ
เลขขี้มันมีจักตัวมี5 ตัวเขาบอกให้ตัด5ออกงวดก่อนน่ะมันก็เหลือเลข4
เออ
ตัว เลข 1เลข3เลข7เลข9มันออกมา3
จ้ะ
9 1มันก็เต็มตัวเลขขี้เขาฟันธงงวดก่อนไปเปิดบังเด้อคลิปเก่า
ฟันธง
ย้ำแต่ได้งวดก่อนน่ะ
ชัดเจนเลยนะงวดนั้นอ่ะแต่บางคนก็อาจจะได้ดูและไม่ได้ดูนะคะสำหรับใครเข้า
ชัดเจน
มาดูงวดนี้ก็ขอให้โชคดีเด้อเดี๋ยวจังใดก็รอพี่น้อง
กินข้าวกินข้าวมา
เทวินไปไหนวันเนี้ย
จะวินไปโรงเรียน
เหรอ ไม่ได้ไปหาเทวินเลยปกติเทวินจะมาหาเจ๊ตังที่บ้านนะคะท่านผู้ชมแต่ว่า
เมื่อกี้เขาไม่สบายไง
ไม่เห็นหลายวันแล้วหายหรือยังไม่สบาย
ไม่สบาย 3 วันหายแล้ว
บอก เดี๋ยวยังไงตอนเย็นถ้าว่างจะไปหาเทวินอยู่นะเทวินไม่ได้มาหาเลย
ท่านไปใส่มากินข้าว
อันฟันอยู่บ่งวดนี่
ฝัน
ฟันบ่
เลขฝันละนี่
โอ้อันนี้คือเลขฝันใช่ไหม อ๋อฝันนี่ไงคนเก่ามาบอกอยู่บ่ ปูพาเหมือนเดิมบ่
มันเป็นความฝัน ปู่พายังไม่มา
อ๋อไม่ใช่เลขปูพาใช่ไหมนี่
ตอนนี้เลขฝัน
ปกติอ่ะปู่กอมบอกว่าเป็นตัวเลขของปู่พาดิ สองงวดที่แล้วนั่น แต่อันนี้ไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ใช่
มาจากไหนนี่
ฝัน
อ๋อนะคะท่านผู้ชมเป็นฝันนะคะ เป็นเลขฝันค่ะหันมาหน่อย
อ้าวเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
กินอิ่มแล้วบอกข้าวหัน
ของน้ำมันนี่ก็โชคไผมานมันเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาไว้ประกอบความรู้สึกซื่อๆเลขผู้ก้อมมันสิเป็นสามเหลี่ยมสุงวดเด้อพี่น้องเอ้ย ธรรมดาการซื้อหวยนี่หวยมันสิมีอยู่5ตัวบนเด้อพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ บน 3ล่าง2ใช่ไหม
อืม อืม
มันมีไผต้องให้เลขโต2ตัวเลยจะถือคักนะเลขมันก็ต้องมีตามความฝันเนาะให้กันไปนี่เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาเด้อ
เดี๋ยวเอียงมาสักหน่อย เอาหัน
เบิ่งมัน เบิ่งเด้องวดนี่มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยในความฝันเด้ออันนี้เด้อพี่น้องเอ้ยตัวนี้มาแล้ว ตัวนี้ยังคือเก่า งวดก่อนให้คุณตังไปนั่นตัวนี้มันอยู่หม่องนี้แม่นบ่พี่น้องจำได้บ่ไปเปิดเบิ่งคลิปเก่าๆเด้อครับเด้อ เลข3นี่อาจสิยังอยู่คือเก่างวดก่อนก็มีเลข3งวดนี้ก็อาจสิมีแต่มันอยู่หม่องเก่า
จะได้ปะเนี่ย
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งแทรกเข้ามาได้ในความฝันจะมาให้ฟังความฝัน เลขได้3ตัวมาแล้วงวด
ตอนนี้คือความฝันได้3ตัวใช่ไหม
ใช่ตามที่เหมือนครั้งก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
พอวันที่14 15ก็จะมาเป็นเต็มอยู่ข้างในด้วย
ฝันได้กี่วันแล้วปู่กอม
2วันแล้ว
2วันแล้วนะคะท่านผู้ชม
ได้แค่3ตัวตอนนี้
063ใช่ไหม
ใช่
ได้มา3ตัวแล้วค่ะ
ก็เหลืออยู่ข้างในทีนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้อันไหนก็แล้วแต่อันไหนที่ทาเอาเบิ้งเอาทาเบิ้งเอา สักที่ได้ตัวใดงวดนี้ก็ได้เบิ้งเอาได้พี่น้องเลย
อ๋อ ค่ะ สรุปแล้ว
งวดก่อนนะมาให้คุณตังไปก็1 9 0แล้วก็มี7มี3มี1ถ้ามี1ข้างในก็1ข้างนอกก็1คือเด็ด
0 ก็เลยบอกว่าเด่น
เด่นเลขคีก
เลขคีกเลข
ตัด 5
ตัด5เลขคีกมาแน่นอนใช่ไหมปู่กอมบอกงวดก่อนบอกว่าอย่างนั้นนะคะ
งวดก่อนมันมามันถูกเต็มๆเลย ตัวเองก็มาถูก391ก็ถูก
อืม
งวดนี้ ตามฝันมันได้มาแค่3ตัว ประมาณวันที่14ค่อยมา คุยกันอีกทีโอเคนะครับ
แม่นบ่ โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ไปนอนแล้วปู่กอมไปนอนละ
ปู่กอมไปพักผ่อนแล้วเด้อพี่น้องเพิ่นก็ให้ความฝันมาแล้วนี่นะความฝันมีเลข3ตัวนะคะตอนนี้ก็คือมีเลข603306พี่น้อง แต่ว่า ยังไม่ได้ฟันธงการันตีนะคะต้องรอปู่กอมก่อนนะคะใกล้ๆวันเดี๋ยวจะไปถ่าย
ไปเบิ่งหามันฝันแล้วมันจำไม่ค่อยได้
แม่นบ่
ความจำอยากเสื่อมแล้ว <laughs>
เดี๋ยวค่อยสิฟ้าไปถามเจ้าเด้อ โอเคนะคะค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่ปู่กอม ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ได้ตัวเลขมานะคะ ก็เป็นตัวเลขความฝันของปู่ก่อนนะปู่กอมนะคะฝันได้ประมาณ 2วันแล้ว
บ่มันมีคำถามแน่เขาบ่เป็น
ตัวเลขที่ได้มาก็มีเลข6เลข0และเลข3นะคะ
เป็นข่อยก็ยังเกินเลยว่ะ
มีเลข 6 เลข0และเลข3ถามว่าเลข
ข่อยไปอยู่พุ่น ป้าก็ดีกูก็มันเห็นว่าอายชายอายก็บ่ได้เอิ้น
0 เลข 3 มาจากไหน
ถามเทยังไงปู่กอม
ถามว่า มาจากความฝันนะคะก็
ไม่บ่ได้ทำนั่นบ่นะ
ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ
ไปทำนองบ่เว้า
ก็เลยจะบอกความฝันแบบชัดเจนไม่ได้ปู่กอมบอกว่าให้รอก่อนนะคะ
นั่นคือการเริ่มต้น ถามแล้วเขาก็ต้องตอบ พอตอนเขาตอบก็ปล่อยเขาเว้า
ให้รอก่อน ตอนนี้ก็ท่านผู้ชมก็จดไว้ก่อนนะคะ
บ่ได้ไปทำนองนั้น
ตัวเลขนะ จดไว้ก่อนก็จะมีเลข 6เลข 0เลข 3 นะคะ
เฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้ถามไปทำนองนั้นแล้วเขาเฮ็ดหยังก็บอกเขา
ถ้าเราจะจับคู่ก็สามารถจับคู่ได้นะคะก็มี
ต้นไม้ กล้วยน้ำเขาก็ว่าไปทำนองนั้น
63 60 นะคะ
แม่เนาะงวดนี้ฝันแล้วบ่ปู่กอม
หรือว่า 36
ใส่แง่เข้าไป
36 นะคะแล้วก็ 63
ฝันอยู่แต่ก็ยังบ่ชัดเจนปานใดเขาก็เว้าไปนั้นได้ปานใดแน่เนาะ
30 60 นะคะ ท่านผู้ชม อันนี้เจ๊ตังก็ตีไว้ก่อนนะคะ ก็ยัง
อันนี้เพิ่นไปเอาแต่
ไม่
ตอนมันก็หมด
ฟันธงยังไม่ แน่นอนนะคะ เดี๋ยวยังไงท่านผู้ชมรอก่อนนะคะ เลขของปู่กอมที่ลงให้ก็เป็น603นะคะ ท่านผู้ชมถามให้เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นความฝันของปู่กอมถามว่าชัดเจนไหม ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็จะรอถามใกล้ๆวันอีกทีหนึ่งนะคะว่า ตัวเลข จะมีเพิ่มไหมนะคะฝันอีกหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงเจ๊ตังก็จะติดตามมาให้ท่านผู้ชม นะคะ ตอนนี้อยู่ข้างบ้านค่ะ เดินออกมา ดูต้นมะนาว เก็บมะนาว เก็บมะนาวค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ คลิปของปู่ก่อมเนาะขอให้โชคดีเด้อพี่น้องเด้อใน ก็ คงจะเป็นงวดที่3นะคะ ถ้าถูกเนาะ ถ้าถูกงวดนี้เด้อ ก็คงจะเป็นงวดที่3นะคะ ผู้ใดเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ มะนาวข้างบ้านเยอะมาก ใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวเก็บมะนาวก่อนนะจ๊ะ มะนาวบ้านเจ๊ตังค่ะ พี่น้อง ไม่ได้เดินไอ้ข้างบ้านนานแล้วนะคะ เดี๋ยวพอดีก็เลยเดินออกมาเก็บมะนาว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ